สวัสดีทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครับเราจะมาทดสอบนะครับ ก็เขียนตัว PHP นะครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับ เพื่อทำให้เป็นกรอกข้อความนะครับ แล้วก็ให้ออกมาเป็น PDF ภาษาไทยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูก่อนนะครับส่วนผลใส่ชื่อไปครับ แล้วก็ใส่อีเมลนะครับ แล้วก็ข้อความครับ ครับแล้วก็พอกดส่งข้อมูลปุ๊บ ข้อมูลเนี่ยก็จะเก็บใส่ database นะครับ แล้วก็ออกมาเป็นไฟล์ PDF นะครับ นี่เห็นไหมครับ ออกมาเป็น PDF ภาษาไทยนะครับ แล้วก็เป็นฟอนต์ไทยสารบัญด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำดีกว่านะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ที่ผมใช้นะครับ ผมใช้เป็น FPDF นะครับ แล้วก็ตัวฟอนต์เนี่ยเป็นไทยสารบัญนะครับ นี่ ก็ไปหาชุดโค้ดมาใส่กันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ add ฟอนต์ไทยสารบัญลงไปนะครับ ตรงแล้วก็ไปที่ FPDF มาที่เว็บไซต์ครับ มาที่เว็บไซต์ครับ fpdf.org นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราดาวน์โหลดเป็นไฟล์ zip ก็ได้ครับ โหลดตัว FPDF มาครับ พอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยเราเอามาแตกไฟล์ที่ไฟล์ตรงโปรเจกต์ของเรานะครับ แล้วก็จะได้ FPDF มา นี่ครับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์เจ้าตัวโฟลเดอร์ FPDF ที่เราโหลดมาจากเว็บของเขานะครับ .org เว็บนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องเอาไฟล์ตัวฟอนต์ไทยสารบัญนะครับ มาวางที่ตรงนี้ครับ โดยที่มันจะมี2ไฟล์ครับนี่ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นไฟล์ THSarabun.z นะครับ แล้วก็ THSarabun.php ถามว่าเอามาจากไหนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อ เราก็ต้องเข้าเว็บเว็บหนึ่งครับ โดยเรา search Google ว่า FPDF font converter นะครับ ไปที่นี่เลย make font นะครับ font file generation ตรงนี้ครับ ให้เราเลือกฟอนต์ตัว THSarabun นะครับ THSarabun ลงไป นี่ครับ THSarabun นะครับ มันก็จะเป็น .ttf นะครับ ตรงเนี้ยตัว encoding เนี่ยให้เราเลือกเป็น CP 784 874 CP 874 นะครับ ใช้อื่นไม่ได้นะครับ ใช้อื่นไม่ได้เลยนะครับ เรากด send พอเรา send เสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้ไฟล์มาครับ ก็เป็น THSarabun.php แล้วก็ THSarabun.z .z เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ zip นะครับ หน้าตาเป็นแบบไฟล์ zip นี่แหละ เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ อันนี้จะเป็น THSarabun.php นะครับ ก็วิธีการทำก็แค่นี้เลย พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ย ตัวฟอร์มที่ถูกส่งมานะครับ มาที่ตัวที่เป็นตัว get นะครับ ตัว create form ก็จะ create form เป็นภาษาไทยขึ้นมานะครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการทำเป็นไฟล์ PHP ภาษาไทยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะจ้างเขียนโปรแกรมหรือว่าพูดคุยเขียนโปรแกรมนะครับ ก็สามารถแอด Line@ มาได้นะครับ เพราะว่าไลน์ปกติเพื่อนเต็มนะครับ ให้แอดมาที่ Line@